สวัสดีครับ เรามาปรับหน้าแสดงตะกร้าสินค้าให้สวยงามในตอนที่ 3 นะครับ กลับไปที่เวิร์กช็อปของเรานะครับผม อันนี้คือหน้าตะกร้าสินค้านะครับที่มีการเอาคลาส Bootstrap เวอร์ชัน4 มาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น class container row col แล้วก็ class table ต่างๆ และก็ class btn นะครับที่ทำให้ลิงก์ธรรมดาบ้านๆนะครับ มีความสวยงามนะครับ โดยที่มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ครับเราจะมาปรับให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ อย่างเช่น ลิงก์ลบนะครับ หรือว่าการลบสินค้าออกจากหน้าตะกร้า นะครับ ก็ทำให้มันมีขนาดเล็กลงมากกว่านี้ นะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็นจำนวนนะครับ เราก็ปรับให้เป็น type number ที่มีความสวยงาม แล้วก็ใส่ class form control เข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็ เราจะมีการเอาภาพสินค้ามาแสดงด้วยครับ แล้วก็ ID นะครับ แล้วก็คือเลขลำดับการซื้อสินค้าอย่างเช่นนะครับลำดับ 1 2 3 4 นะครับ ผมให้มีความสวยงามแล้วก็ ดูพร้อมแล้วก็ดูครบมากกว่านี้นะครับผมนี่คือหน้าตะกร้าสินค้าตัวอย่างนะครับ มีลำดับด้วยครับมามีภาพสินค้าด้วยนะครับผมแล้วก็ จำนวนครับก็แสดงฟอร์มที่เป็น class form control นะครับที่มันโค้งๆสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มลบนะครับก็เล็กลงนะครับผมเราจะทำให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เรากลับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า cart2.php นะครับผม หน้าตะกร้าสินค้าที่เราใช้ Bootstrap เวอร์ชัน4 ชื่อไฟล์ว่า cart2.php นะครับผมจากนั้นครับเราไปเริ่มที่ ปุ่มลบของเราเลยครับ ซึ่งปุ่มลบของเรานะครับ ตอนนี้ครับ มันค่อนข้างใหญ่ นะครับ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไปหาคำว่าลบก่อนนะครับ หาคำว่าลบ นี่ครับ อยู่ในบล็อกนี้นะครับ ที่ใช้ class btn btn ขีด danger นะครับ ถ้าเราหาไม่เจอก็เหมือนเดิมครับ เราใช้วิธีการค้นหานะครับ จากโปรแกรมที่คุณใช้เขียนโค้ดนะครับ แต่ถ้าเป็นบน Sublime Text นะ ถ้าคุณใช้ Windows คุณกดปุ่ม Control แล้วก็ F Funky แต่ถ้าเป็นเครื่อง Mac คุณก็ Control โทษทีครับ Command แล้วก็ F Funky ค้นหาคำว่าลบนี่ครับ ค้นหาคำว่าลบ ถ้าเจอครับมันจะไฮไลท์ให้แบบนี้ เราก็รู้ว่าโค้ดนี้นะครับคำว่าลบอยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับผม จากนั้นเราจะเอาตัวค้นหาออกเราก็กด ESC นะครับที่อยู่มุมซ้ายบนสุดนะครับ หรือว่าปุ่ม Escape นั่นเองนะครับ เราเจอแล้วครับ ในการจะทำให้ปุ่มเล็กลงนะครับ เราก็ใส่คลาสเพิ่มเข้าไป btn btn ขีด danger เราก็วรรคเพิ่มครับ btn ขีด sm นี่ครับขีด sm นะครับทำให้ปุ่มมันเล็กลงนะครับ ใส่คลาสเพิ่มเข้าไปแค่นี้นะครับซูมให้ดูเยอะๆนะครับ จากนั้นครับตรงนี้ถ้าขึ้นแบบนี้คลิก cancel นะครับ save ครับ แล้วก็ไป refresh ดูหน้าระบบนะครับคลิก refresh เห็นไหมครับ ปุ่มเล็กลงแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นจำนวนเราไปดูครับว่าตอนนี้จำนวนของเราที่มีการใส่ฟอร์มเข้าไปเนี่ย input ตัวนี้เข้าไปครับ เป็น input type number แล้วหรือยังที่สามารถรับค่าได้แค่ตัวเลขเท่านั้น แล้วก็กำหนดให้ซื้อขั้นต่ำแค่กำหนดให้ซื้อขั้นต่ำก็คือตั้งแต่ 1 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ class form control เข้าไปด้วยนะครับ ให้มันมีความสวยงามโค้งๆแบบนี้นะครับผมโอเคครับ ไปต่อที่โค้ด cart 2 ครับ cart 2.php input type number นี่ครับ ที่เป็นนี่ครับ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว Name amount นะครับผม เป็นจำนวนที่สั่งซื้อนะครับ มีไซส์2ด้วยเราลบไซส์ทิ้งไป เราจะมีการใส่คลาสครับ เท่ากับ single quote นี่ครับทำไมต้องเป็น single quote เพราะว่าเรามีการ echo เปิดด้วย double quote เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น attribute อะไรที่เป็นข้างในต้องเป็น single quote เท่านั้นเห็นไหมครับ type เท่ากับ single quote แล้วก็ number คือรับค่าแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับผมname เหมือนกันเท่ากับ single quote นะครับผม value ก็เหมือนกันรับค่าก็คือเท่ากับ single quote เหมือนกัน class ของเราก็เท่ากับ single quote เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใส่ form control เห็นไหมครับ ขึ้นให้แบบนี้เลยครับเราก็ enter ได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ที่การติดตั้งตัว package control ของ Sublime Text ด้วยนะครับ ซึ่งมีคลิปย้อนหลังอยู่กลับไปดูได้นะครับผมนี่ครับ เราได้ class form control มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็น input type number เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปครับ save refresh ดูหน้าระบบเราครับเห็นไหมครับผม สวยงามมากขึ้นครับ ตอนนี้ครับ ถ้าเราลองใส่แบบติดลบล่ะยังได้อยู่เห็นไหมครับ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปมีเราต้องมีการกำหนด min นะครับ คือค่าต่ำสุดในการสั่งซื้อสินค้าแต่ละครั้งเข้าไปด้วยนะครับ ค่าต่ำสุดครับมีคลิปสอนแล้วก่อนหน้านี้ โดยที่เราจะมีการเพิ่ม attribute เข้าไปคลิปนี้ถือว่าเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งครับ min เท่ากับ แล้วก็ single quote นะครับผมกำหนดให้ขั้นต่ำเท่ากับ 1 นะครับ ขั้นต่ำเท่ากับ 1 นะครับผมsave แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ นี่ครับ เราจะคลิกนะครับ คลิก ที่เป็นนะครับ ตัวลดลงเนี่ยลดจำนวนลงเนี่ยเราคลิกลงยังไงนะครับ มันก็ จะอยู่ที่1นะครับ จะอยู่ที่ 1 เพราะว่าเรากำหนด min เท่ากับ1นะครับ หรือเรา ลบออกแล้วเราพิมพ์ลบ2สมมติ enter มันบอกว่าเห็นปะครับ ขั้นต่ำคือ 1 เท่านั้นนะครับ 1 ขึ้นไปนะครับ ผมตั้งแต่ 1 ขึ้นไปนะครับ เราก็ เปลี่ยนคืนเป็น 1 นะครับ แล้วก็คลิกปรับปรุงนี่ครับ คลิกปรับปรุงนะครับได้จำนวนมาแล้วนะครับผม ปุ่มลบเล็กลงแล้วนะครับ จำนวนสั่งซื้อเป็น input type number มี form control แล้วก็ใส่ min เท่ากับ 1 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ เราจะเอา ID แล้วก็ภาพสินค้ามาแสดงนะครับ ให้เหมือนกับตัวนี้ครับ นี่ครับ ให้เหมือนกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเพิ่ม นะครับ คอลัมน์เข้ามาก่อนนะครับผมกลับมาที่ตารางนะครับ มีสินค้ามีราคาจำนวนครับ เราก็ คัดลอกนะครับ คัดลอกตัวนี้ครับ สินค้าครับ เพิ่มมาอีก 2 อันนะครับ อันแรกใส่เป็น sharp นะครับ อันที่ 2 ใส่เป็น img ก็คือภาพสินค้านะครับ ใส่ตรง td ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่เป็น col span ตรงนี้ครับ เมื่อกี้มันเป็น 5 เราเพิ่มมา 2 ต้องเป็น 7เป็น 7 นะครับ มันเป็นการ merge cell นะครับ เหมือนกับ Excel นะครับ หรือว่าประสานเซลล์นั่นเองนะครับผม เมื่อมีการเพิ่ม sharp หรือว่า ID มาแล้วนะครับ ในส่วนของหัวตารางนะครับ ต่อไปก็คือมาทำในส่วนของ t-body เราก็ นี่ครับ มาใส่ในส่วนของ tr ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็คัดลอก นะครับ echo ตัวนี้มาได้เลยนะครับ นี่ครับ pname นะครับ แล้วก็ ค่า width พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการอีกทีนึงอันแรกครับเราจะให้มีการแสดง item ของการสั่งซื้อก็คือคอลัมน์นี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจะใช้ ตัวแปร i บวกเท่ากับ1นี่ครับ บวกเท่ากับ 1 แล้วก็ตรงนี้เป็นภาพสินค้าใช่ไหมครับ คอลัมน์นี้เป็นภาพสินค้า ถ้าเรานึกโค้ดไม่ออกนะครับ ถ้าเรานึกโค้ดไม่ออก ให้เรากลับไปที่ระบบหลังบ้านนะครับ ว่าจะเอาภาพสินค้ามาแสดงได้ยังไง อย่างเช่นผมไปที่แอดมินนะครับ เราไปที่ list PRD ก็คือหน้าสำหรับแสดงสินค้านั่นเองนะครับ ที่อยู่ในส่วนการ จัดการสินค้านะครับ PRD list นี่ครับ หน้าแสดงรายละเอียดสินค้าระบบหลังบ้านที่เป็นของ part 1นะครับ เราดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับที่แสดงภาพตรงนี้ เราก็ใช้วิธีการคัดลอกไปเลยครับ นี่ครับ ใช้วิธีการคัดลอกไปเลยนะครับ จากนั้นเรามาวางแทนตรงนี้ครับ นี่ครับ ถ้านึกโค้ดไม่ออกให้ไปดูต้นแบบนะครับ ป้องกันการพิมพ์ผิดได้ด้วยนะครับ จัดโค้ดให้เป็นระเบียบนิดนึง นี่ครับ ข้างบนนะครับ มีการใส่เพิ่ม td ขึ้นมาก็คือ sharp กับ img สำหรับแสดงลำดับนะครับ แล้วก็ภาพของสินค้านะครับ แล้วก็ด้านล่างครับที่เป็น tr ตรงนี้ครับ เรา echo นะครับที่เป็นตัวแปร i บวกเท่ากับ1นะครับ ก็คือให้มีการรัน ตัวเลขนะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่น มีสินค้า 5 รายการก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับ ต่อไปครับเป็น ภาพสินค้านะครับ ภาพสินค้าของเราอยู่ในโฟลเดอร์ online product นะครับ เพราะฉะนั้น จุดจุด slash ตรงนี้เราลบออก แล้วก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์เข้าไปแทนก็คือ online product นี่ครับ แล้วก็ slash ด้วย png แล้วก็ slash ด้วยชื่อ row ที่เรียกมา echo นะครับให้ดูโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บภาพสินค้าอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เราอยู่ในโปรเจกต์ MyCart เราเข้าไปที่ online product นะครับ แล้วก็ เราไปที่ PNG นี่คือโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บภาพสินค้าของเรา นะครับ จะอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ online product นะครับผม เพื่อความชัวร์มันมีวิธีเช็คครับ วิธีเช็คก็คือเรากลับไปหน้าหลักก่อน นะครับ นี่คือสินค้าที่ แสดงจาก Database วิธีเช็คนะครับว่าภาพสินค้ามันอยู่ในโฟลเดอร์ไหน ให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือก inspect นี่ครับ ขึ้น inspect แบบนี้นะครับ ผมเราคลิกที่นี่ครับ ที่มีลูกศรแบบนี้ นะครับ select an element นะครับ คลิกให้เป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ไปคลิกนะครับที่ ภาพของสินค้า คลิกปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี highlight code ให้ เห็นไหมครับ img src online product slash png แล้วก็ชื่อของ ภาพสินค้า นะครับผม อันนี้เป็นการเช็คว่า ภาพของเราอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ มีโฟลเดอร์ไหนต้องเข้าถึงก่อน แล้วต้อง slash ด้วยโฟลเดอร์อะไรถึงจะเข้าไปถึง ซอสของภาพเราอีกทีหนึ่งหรือว่าไฟล์ภาพของเราอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือการใช้ inspect ในการเช็คนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเปิด inspect ครั้งแรกนะครับ มันจะอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะครับ ถ้ามันเช็คยากเช็คลำบากนะครับ ให้เรา คลิกตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้ครับ คลิก แล้วก็ให้เราเลือกเป็น นะครับ dock to bottom พอคลิกปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมาอยู่ด้านล่าง นี่ครับ เราสามารถขยายได้นะครับ ขยายได้นะครับผม กลับไปหน้า product นะครับ อยากปิดก็นะครับ ปิดไปนะครับ ผมอยากปิดก็ปิดไป ทีนี้ครับ มันมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับ บอกว่า undefined variable i นะครับ undefined variable i เพราะฉะนั้นนะครับ เราไปดูบรรทัดที่ 75 ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ภาพสินค้าเราแสดงแล้วนะครับ ภาพสินค้าแสดงแล้ว ลำดับก็แสดงแล้ว แต่มีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นในบรรทัดที่ 75 เราไปดูครับ 75 ครับ คือบรรทัดนี้นี่ครับ ตัวแปร i บวกเท่ากับ 1 อยู่ๆเรามาใส่ตัวแปร i เลยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากปิดการแจ้งเตือนวิธีหนึ่งคือการใส่ at ข้างหน้า อันนี้คือวิธีที่ง่ายสุดสั้นที่สุดนะครับผม ใส่ at ข้างหน้าปิดการแจ้งเตือนนะครับผม เซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราจะมากำหนดนะครับ ความกว้างของตารางนิดนึงเห็นไหมครับ มันยังมีอะไรที่ขาดไป แล้วก็จำนวนสินค้าเราแบบแสดงสั้นมากนะครับ เพราะนั้นหน้านี้ต้องละเอียดนิดนึงนะครับ เราจะมากำหนดความกว้างใหม่นะครับผมนี่ครับ ID นะครับ มันกว้างตั้ง 300 กว่าพิกเซลนะครับ เราลองลดดูครับ เหลือแค่ 50 พิกเซลนะครับ 50 พิกเซล เซฟแล้วก็ refresh ดูนี่ครับ ก็ยังใหญ่อยู่นะครับลดลงนิดหนึ่งนะครับ เป็น 20 พิกเซลนะครับ width 20 นะครับ หรือใครจะกำหนดเป็นรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกันนี่ครับ แล้วก็ภาพสินค้าครับ มันก็ยังใหญ่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เปลี่ยนใหม่เลยครับ ให้กำหนดการแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับ โดยที่เราจะมากำหนดตรงนี้นะครับอะไรที่อยู่ใน TR ตรงนี้นะครับ ที่มีความกว้างอยู่นะครับ เราลบทิ้งให้หมดเลยนี่ครับ ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะครับผมนี่ครับ ให้เวลากับมันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมครับ รวมตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่มเข้าไปอีก 2 TD ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรง colspan ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 5นี่ครับ เปลี่ยนเป็น 5 พอเปลี่ยนเป็น 5 เสร็จแล้วนะครับผม ข้างล่างก็มีความเกี่ยวข้องด้วย เราก็เพิ่มอีก 2 เป็น 6นี่ครับเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับว่าตอนนี้หน้าตาออกมายังไงนะครับนี่ครับ ตารางเท่ากันแล้วนะครับผมแต่นะครับเห็นไหมครับ ตัวเลขลำดับนี้แบบใหญ่เวอร์อลังการนะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาเปลี่ยน format กันนิดหนึ่งนะครับ เราจะมาเปลี่ยน format กันนิดหนึ่งนะครับ การเปลี่ยน format ครับไอ้ตรงคำว่าตะกร้าสินค้าตัวนี้ครับ เราไม่ต้องให้มันอยู่ใน ตะกร้าสินค้าเลย นะครับผมจะลบออกครับ ดูนะครับค่อยๆทำไปพร้อมกันนะครับตะกร้าสินค้าตัวนี้ครับผมมาเปิดข้างล่าง ที่เป็น div class col ต่างๆนะครับ ผมใส่เป็น tag h3 นี่ครับตะกร้าสินค้าเอาไว้ข้างบน แล้วก็ tr ตรงนี้ครับผมลบทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้มี นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นส่วนที่เราจะมากำหนดความกว้างนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น th ได้เลยนะครับวิธีเปลี่ยนเป็น th ทั้งหมดคัดลอกไปครับ ไฮไลท์แล้วก็คัดลอกครับแล้วก็ Ctrl N Netherlands เปิดหน้าใหม่ขึ้นมา จากนั้นเราวางครับ วางในหน้าใหม่แบบนี้ครับและเราใช้วิธีการ ค้นหาแล้วก็แทนที่ครับ ถ้าเป็นบน Windows นะครับกด Ctrl แล้วก็ H ฮ่องกงแต่ถ้าเป็นบนเครื่อง Mac นะครับกด Command Control Command F Option แล้วก็ตัว F นะครับผม Command Option แล้วก็ F Funky นะครับผมกดแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือการค้นหาแล้วก็แทนที่นั่นเองนะครับ เราค้นหา td แล้วก็ replace เป็น th นะครับผมsave แล้วก็ refresh นี่ครับ save แล้วก็ refresh เสร็จแล้วนะครับ เราก็จัดโค้ดนิดนึงครับไปที่ edit แล้วก็ beautify html นะครับ ได้แบบนี้มาแล้วครับคัดลอกครับ แล้วก็ไปใส่แทน นี่ครับวางเสร็จแล้วครับ เหมือนเดิมครับ edit แล้วก็ beautify html จัดโค้ดนิดนึงนะครับผมจากนั้นครับกำหนดความกว้างครับ นะครับกำหนดความกว้างครับ Width นะครับ ผมใส่ 5% ไปก่อนนะครับใส่ 5% ไปก่อนให้ทุกอัน แล้วก็ค่อยมาเฉลี่ยให้ครบ 100% นี่ครับ มันจะดูมีความยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ หน้าตะกร้าของเรามันสวยงามนะครับผมเพราะฉะนั้นมันต้องเสียเวลากับมันนิดนึง นี่ครับลบ 5% นะครับ มาไล่จากข้างบนดีกว่า ภาพแสดงแค่ 10% ก็พอนะครับสินค้าก็คือชื่อสินค้าใช่ไหมครับ แสดงสัก 55% นะครับตอนนี้เรามี 50 15 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 70 แล้วนะครับ 70 แล้วต่อไปก็เหลืออีก 30 นะครับราคา นะครับราคาเราก็ใส่เป็นแค่ 10ราคาสัก 10 แล้วก็จำนวนนะครับ ใส่ 10 เหมือนกันนะครับรวมก็ นะครับรวมก็ 5 นะครับแล้วก็ ลบก็ 5 นะครับลองดูกันครับว่ามัน balance กันไหมนะครับ save refresh นะครับ ปั๊บเห็นไหมครับโอเคครับเริ่มดูดียิ่งขึ้นครับแต่อะไรพังครับ ตรงนี้พังครับ กลับหน้ารายการสินค้า นะครับ ตรงนี้พัง วิธีแก้ก็คือนะครับ วิธีแก้ก็คือ เราย้ายครับ ย้ายไอ้ตรงที่เป็นลิงก์ กับหน้ารายการสินค้านี่ครับที่เป็น td ตัวนี้ครับ cut ไปเลยครับ cut เสร็จเอาไปไว้ ในแท็ก h3 นี่ครับ เอาไว้ให้อยู่ที่เดียวกันนะครับผม แล้วก็ td ตรงนี้ครับ ลบทิ้งไป นะครับ ลบทิ้งไป แล้วก็ colspan เพิ่มเป็น 7นี่ครับ เพิ่มเป็น 7 นะครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ กับรายการสินค้านะครับ ย้ายไปอยู่ด้านบน นี่ครับ มีรูปภาพมีสินค้า อยากใส่อะไรข้างล่าง สินค้าก็ค่อยใส่เข้าไป นะครับ ผมมีราคา นะครับ ผมมีราคา มีจำนวน ราคารวมต่อบาทนะครับ ราคา แล้วก็มีลบ มียกเลิกปรับปรุงสั่งซื้อนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตะกร้าของเราเริ่มสวยงามแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราจะมา จัดการนะครับ เกี่ยวกับ การยกเลิกนิดนึงนะครับ หรือว่าการปรับปรุงนิดนึงครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ครับ เราใช้ cart ที่ชื่อว่า cart.php เฉยๆใช่ไหมครับ แต่หน้านี้คือหน้าไฟล์ใหม่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็น cart2.php เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกลบ เห็นไหมครับ มันยังวิ่งมาที่ cart.php เฉยๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไปเปลี่ยนครับให้มันถูกไฟล์ นะครับ เพราะว่าเราจะเก็บ cart.php เฉยๆไว้ดูว่าหน้าตาคลาสสิกมันเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเรามีการเอา Bootstrap เวอร์ชัน4 มาใส่ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นะครับ ให้เปรียบเทียบดูความสวยงามของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเรากลับไปที่ cart2.php รอบหนึ่งนะครับ จากนั้นวิธีเช็คนะครับว่า เรามีการลิงก์ไปที่ไฟล์ cart.php กี่ที่กี่จุดนะครับ เราใช้วิธีการค้นหาแล้วก็แทนที่เหมือนเดิมครับ ผมค้นหาคำว่า cart.php นะครับ แล้วก็ผมจะแทนที่นะครับ เป็น cart2.php แบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันจะมี ไฮไลท์บอกนะครับว่าเราเจอกี่ที่หนึ่งที่นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ครับ เจอ cart.php นะครับผมสองที่นะครับ เราคลิก replace all ตรงนี้ได้เลย ใช้วิธีการค้นหาแล้วก็แทนที่ครับ มันจะไวสุด นะครับ มันจะไวสุดนะครับผม แล้วก็ พอย้ายพอค้นหาแล้วก็แทนที่เสร็จแล้วนะครับ เซฟแล้วก็ไป refresh นิดนึงครับว่ามันยังใช้งานได้ไหมมันพังไหมมันไปกระทบกับส่วนไหนไหมนะครับกลับไปหน้าหลักก่อน คลิกเพิ่มสินค้าเข้าไปนะครับ เพิ่มได้ตามปกตินะครับผมคลิกปรับปรุง นี่ครับคลิกปรับปรุงก็ ยังทำงานได้ตามปกตินะครับคลิกยกเลิก ก็ยังอยู่หน้า cart 2.php นะครับผมเดี๋ยวตอนที่เรายกเลิกแล้วนะครับ มันไม่มีตะกร้าสินค้าแล้วนะครับเราจะต้องซ่อนปุ่ม ปรับปรุงแล้วก็สั่งซื้อไปด้วยนะครับซึ่งจะเป็นคลิปในตอนที่4นะครับคลิปในตอนที่4ที่จะทำให้มันหน้านี้มีความครบมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ไม่มีรายการตะกร้าสินค้าเลย นะครับไม่มีรายการสินค้าในตะกร้าเลยแต่สามารถ คลิกปรับปรุงได้คลิกสั่งซื้อได้มันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ เรามาถึงตะกร้าสินค้าตอนที่3แล้วนะครับหน้าตะกร้าสินค้าของเราก็มีความแพงมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมมีการเอา Bootstrap เวอร์ชัน4มาใส่ด้วย เห็นไหมครับ เริ่ม หรูหราแล้วนะครับเริ่มหรูหราแล้วนะครับดูสวยงามมากขึ้น โอเคนะครับในตอนที่4นะครับอย่างที่บอก ถ้าเราไม่มีรายการสินค้าแล้ว อย่างเช่นลบทิ้งไปหมดแล้วนะครับ ปุ่มปรับปรุง นะครับแล้วก็สั่งซื้อมันต้องโดนซ่อน นะครับไม่ใช่ยังแสดงให้คลิกได้อยู่ นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ